วิธีการใช้งาน Conlock รุ่น C L Z หนึ่งสาม ปลดล็อกรวดเร็วด้วยการสแกนนิ้วแบบ ทรี ดี Keycard แตะการ์ดที่บริเวณรูปบัตรเว้นระยะห่างเล็กน้อย ปลดล็อกด้วยรหัสตัวเลข หกถึงสิบสอง หลัก รองรับสูงสุด หนึ่งร้อย รหัส กุญแจฉุกเฉิน รูกุญแจจะอยู่ตรงแผงด้านล่าง ปลดล็อกประตูด้วยใบหน้า ผ่านระบบ Face Scan ปลดล็อกประตูด้วย N F C Tag อยู่บ้านปลอดภัยด้วยระบบล็อก ห้า ชั้น ระบบกริ่งดิจิตอล รองรับการใช้งานผ่านแอป Tuya หรือ Smart Life ด้วยการเชื่อมต่อ WiFi หรือ สี่ จี และ ห้า จี กรณีแบตเตอรี่ Digital Door Lock หมด สามารถใช้งานฉุกเฉินได้ด้วย Power Bank ผ่าน ยู เอส บี Type C ด้านล่าง เปลี่ยนแบตสะดวกด้วยถ่าน เอ เอ หก ก้อนด้านหลังเครื่อง